อยู่หัว ทั้งหมด ถวายความเคารพ
สุรัตนทายะ ติสระเนนะสมะ ตาติยัมปิมยังพันเต
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต อะระณังคัจฉามิ
กายะปริตังโภธัมมังภะ
วะหาปุราปริปุเรนติสาคะรังเมวะสมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังฆปา
กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพระพุทธเจ้า
ไทยทั้งปวง ข้าพเจ้าทั้งหลายกราบวอนขอพระกรุณาได้โปรดให้เราภาวนา ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงสาธานุภาพพระบิดาผู้ทรงเมตตายิ่ง บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของธนบุตร
เราจิตอาสากี่โมง เก้าครึ่ง โทษนะพี่ โทษ
โอ้ยไม่มีลูกศิษย์เหรอ นิมนต์ลูกน้องแมนนิมนต์ตรงนี้ก่อนครับ